โอ้พระขายยาบ้าอย่างเงี้ย
อา
พระกินหมูกระทะอย่างเงี้ย
เดี๋ยว
ครับผม
โอ้ย
นะฮะ
พระแบบทำตัวอุบาท
พระ พระแอบมีเมียอย่าง
อ่ะ
อ่ะ
เงี้ยเออ
ใช่มีเมียบ้างเมาบ้างขับรถบ้าง
มดดำ <laughs> พี่ถามว่าพระในเมืองไทยมีกี่รูป
เยอะ
อืม
อ่ะสมมติว่าสัก150,000หรือ 200,000รูป
อะฮะ 200,000
แล้วขอแค่มีพระที่ทำตัวไม่ดีแค่ 1% น่ะ เป็นข่าวเกินปีไหม
อืมอ่ะก็จริง
ก็จริง
เพราะฉะนั้นพี่จะบอกว่าเราปุถุชนเนี่ยนะศีลห้าเนี่ย
อืม
ก็มีข่าวทุกวันใช่ไหมมันพี่ถึงบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยพระไม่ดีจริงๆต้องบอกว่าพระมาจากไหน
ครับ อืม
เดิมก็มาจากลูกชาวบ้านนี่แหละ
อืม
ลูกชาวบ้านที่อยากจะเข้าไปขัดเกลาตัวเองขัดกิเลส
ไว้ไปเรียนหนังสือ
เหมือนไปเรียนหนังสือไปขัดของไม่ดีอ่ะใครสอบผ่านก็ได้บวชเป็นพระต่อใครสอบไม่ผ่านศีลไม่ครบก็ลาสิกขาออกมาเป็นฆราวาสต่อไปก็เท่านั้นเอง
อา อืม โอเค
แต่เขาบอกทุกวันนี้พระรวยกว่าพวกเราอีกนะ
พี่มองว่าอย่างนี้ คือพี่จะบอกว่าดำว่ามันอยู่ที่แต่ละคนคิดไม่เหมือนกันเนาะ แต่หมายถึงว่าคนที่เราเป็นพุทธศาสนิกชนจริงๆอ่ะเราต้องเข้าใจก่อนว่าจริงๆแล้วคนที่บุคคลที่เปลี่ยนยูนิฟอร์มไปเป็นพระเนี่ยจุดมุ่งหมายสูงสุดที่เขาควรจะต้องทำคืออะไรจริงๆพี่เคยคุยกับพระอาจารย์ว่าพี่อยากให้คนพุทธเนี่ยได้เข้าใจวินัยของสงฆ์ด้วยเนาะคือการที่เราจะดูแลอุปถัมภ์พระสงฆ์ก็ต้องรู้ว่าศีล227ข้อของท่านเนี่ยในฐานะที่เราเป็นฆราวาสเราจะช่วยสนับสนุนอะไรให้ท่านเนี่ยเดินอยู่บนทางแห่งความดีนี้ได้บ้าง
อืม ครับ อืม อืม
ไม่ใช่ว่า พอไม่รู้กฎไม่รู้ระเบียบอะไรของพระเราก็เอากฎทางโลกกฎสมมุติไปจับท่านพี่มองแบบนี้นะพี่มองว่าถ้าเราเข้าใจแล้วเราจะดูแลอุปถัมภ์ท่านได้ดียิ่งขึ้น
อะฮะ ครับ
อย่าเอาศรัทธาของเราไปผูกติดไว้กับบุคคล
อืม
เพราะอะไรคะเพราะพระสงฆ์มีสองประเภท
อ๋อ ครับ ครับ
ก็คือ อริยสงฆ์กับสมมุติสงฆ์
อืม
อืม
สงฆ์ที่เป็นข่าวทุกวันนี้เขาคือสงฆ์โดยสมมุติ
สมมติ
เขายังไม่ได้เป็นอริย
อ๋อ
อริยะโอเค
บุคคล
ครับอา
อืม
เพราะฉะนั้น
พระปฏิบัติจริงๆก็มีเยอะ
ถูกต้องพระอริยะเนาะ
อืม
ถูก
ที่เราเรียกพระอริยะ
อย่างที่พี่บอกมดดำอ่ะพระในประเทศไทยอ่ะแค่นิสัยไม่ดีหรือทำผิดศีลแค่ 1% น่ะเป็นข่าวไม่เว้นแต่ละวันแล้ว
ครับผม
อืม
คุยกับพี่แล้วแบบ
อืม
เย็นๆดีเนาะ
เนาะเสียงพี่
ใช่
จริง
เย็นอะ
<laughs> ถูก
จริง